ขึ้นปีใหม่พุทธศักราช2,567นี้ข้าพเจ้าขอส่งความสุขและความปรารถนาดีมาอย่างท่านทั้งหลายโดยทั่วกันในรอบปีที่ล่วงแล้วมีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นในบ้านเมืองเราหลายอย่างดังที่ท่านทั้งหลายก็คงทราบกันเป็นอย่างดีแล้ว เรื่องหนึ่งที่ควรกล่าวถึงก็คือได้มีการประกาศให้วันที่13บสาตุลาคมของทุกปีเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศมหาภูมิพลอดุญเดชมหาราชพรมนาถบพิตรเป็นวันนวมินทรมหาราชและได้มีพิธีเปิดพระบรมราชานุสาวรี ณอุทยานเฉลิมพระเกียรติเมื่อวันที่13ตุลาคมที่ผ่านมามีประชาชนไปร่วมงานร่วมถวายราชสักการะให้ร่วมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณเป็นจำนวนมากทั้งยังมีเรื่องที่น่ายินดีคือเมืองโบราณสีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ได้รับการขึ้นทะเบียน โดยองค์การเพื่อการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโกให้เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมนำความปราบปลื้มใจมาสู่เราทุกคนโดยทั่วนหน้ากันการที่บ้านเมืองเราดำรงมั่นคงและมีเกียรติยศศักดิ์ศรี เป็นที่ยอมรับของนานาประเทศชาติจวบจนทุกวันนี้ก็ด้วยเราทุกคนต่างร่วมแรงร่วมใจกันบำเพ็ญความดีและมุ่งประโยชน์ของส่วนรวมมาโดยตลอดดังเช่นโครงการต่างๆที่จัดตั้งขึ้นเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ก็เป็นการทำงานร่วมกันของภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาชนทำให้ประสบผลสำเร็จเป็นที่น่าพอใจนอกจากนี้ทุกคนยังช่วยกันสืบสารรักษาต่อยอดวัฒนธรรมอันดีงามของไทยโดยเต็มกำลังความสามารถด้วยเห็นได้ชัดเจน จากการจัดแสดงโขนของมูลนิธิส่งเสริมศิลปลาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิรกิจิพิตรบรมราชนีนาถพระบรมราชชนีพันปีหลวงซึ่งประสบความสำเร็จอย่างงดงามในปีใหม่นี้ข้าพเจ้าจึงใคร่ขอให้ทุกท่านร่วมมือร่วมใจกันอย่างมั่นคงแน่วแน่ และหากมีอุปสรรคปัญหาใดๆเกิดขึ้นก็เผชิญปัญหาอย่างผู้มีสติมีปัญญาและร่วมกันคิดอ่านปฏิบัติแก้ไขด้วยเหตุผลด้วยหลักวิชาและด้วยความบริสุทธิ์จิงใจรวมกำลังความรู้ความสามารถของทุกคนทุกฝ่ายมาใช้ให้ถูกต้องและเหมาะสม ทันต่อเหตุการณ์ถ้าทุกคนร่วมแรงร่วมใจกันได้ดังนี้ประเทศชาติของเราก็จะเจริญพัฒนาเป็นที่อยู่ที่อาศัยอันสงบร่มเย็นของเราทั้งหลายได้สืบไปขออนุภาพแผงพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือพร้อมด้วย พระบารมีแห่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศมหาภูมิพลอดุญเดชมหาราชบรมนาถบพิตรยงคุ้งครองรักษาทุกท่านให้ปราศจากทุกโศกโรคภัยทุกทุๆประการบรรดาลให้มีกำลังกายกำลังใจกำลังปัญญาประสบแต่สิ่งที่พึงปรารถนาะ ตลอดสพหน้านี้และตลอดไป สมเด็จพระประเมนทรารามาธิบดีสีสินทราหาาวิ a าลงกรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาพระชระสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีพระราชทานบัตรพระราชทานพรปีใหม่ประจำพุทธศักราช2567แก่ปวงชนชาวไทย ด้านหน้าของบัตรพระราชทานพรปีใหม่มีตราประจำพระชวง์จักรกีอยู่กึ่งกลางด้านล่างเป็นตราพระประมาาพิไทยวปรและตราพระนามาพิไทยสอทอ เมื่อเปิดบัตรพระราชทานพรด้านขวามีพระบรมชายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงฉลองพระองค์ชุดสู่รสาลทรงฉายคู่กับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีที่ทรงฉลองพระองค์ชุดราตรียาวด้านหลังเป็นพระบรมสาธิลักษ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระสาธิลักษ์ สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพระราชโอรสห้าพระองค์ใต้พระบรมฉายาลักษณ์พิมพ์พระประมาพิไทยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระนามาพิไทยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีส่วนด้านซ้ายของบัตรพระราชทานพรมีข้อความว่าพระราชทานพรปีใหม่พศ .2567 พร้อมทั้งส่งลงพระประมาพิไทยและพระนามาพิไทย